การรักษาชีวิตของผู้คน คนยาก คนจน คนรวย นะครับ ความเหลื่อมล้ำในสังคมเราค่อยๆทวีความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น คนจน ไม่มีเงินรักษาพยาบาล เข้าไม่ถึงบริการ เพราะสมัยนั้นโรงพยาบาลต้องเก็บสตางค์หมด จนกระทั่งพ.ศ. 2545 เราเริ่มมีกฎหมายหลักประกันสุขภาพ ก็ทำให้คนจนทุกคน ไม่ถูกเลือกปฏิบัติ ทางทฤษฎี แต่โอกาสการเข้าถึงก็ยังแตกต่างกัน ความเหลื่อมล้ำมันมีหลายมิติ ดร.โจเซฟ สตีลิที่วิจัยได้รับรางวัลเศรษฐศาสตร์ทางโนเบล เขียนอย่างนี้นะครับ ความเหลื่อมล้ำมันมีมิติ มันมี 5 มิติ และยิ่งประเทศไทยมีความเหลื่อมล้ำมาก ปัญหาสิทธิมนุษยชนก็เลยมากไปทุกมิติ ผมเมื่อมาก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ที่จะมาทำหน้าที่ รักษาโลกทางสังคม